แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสำหรับปี 2022 ที่จะถึงนี้นะครับในอีก 30 วันต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมปีใหม่ฟ้าใหม่เราอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้ในอนาคต ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า สิ่งใหม่ที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่โคตรโหดร้ายทารุณกับ Cryptocurrency หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ โคตรน่าหดหู่หรืออาจจะเป็นโคตรสวรรค์ของคริปโตเราตอบไม่ได้นะครับ ถึงแม้เราจะมองว่าพื้นฐานของ Cryptocurrency มันจะเป็นอนาคตของโลกใบนี้แน่นอนแต่เราก็ยังพูดเต็มปากเต็มคำไม่ได้นะครับว่า ในบางประเทศคริปโตถือเป็น มารร้ายนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมล่ะครับผม อันนึงที่ผมอยากจะให้ดูนะเป็นแบบแนวทางสำหรับทุกคนนะครับผม ก่อนจะดูกันนะก็มากดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันก่อนนะครับผมในช่องของผมมา Escape กับผมปอมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แบบทันข่าวนะครับผมว่ามีข่าวอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผม ซื้อเทรดอะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะผมดูข่าวจากตัว Coin Market Cap ส่วนหนึ่งดูจาก Twitter ส่วนหนึ่งดูจาก ตัว Whale นะครับผมก็เราสามารถดูได้จากหลายๆข่าวนะ เนื่องจากต้องใจอย่างหนึ่งนะครับผมทีมงานของผมที่เป็นทีมงานเกี่ยวกับการแปลภาษามันไม่มีนะครับผมมีแต่ทีมงานด้านกฎหมายล้วนๆนะครับ คือ สำหรับ หลายๆท่านนะครับผมที่สงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยได้แตะโทเค็นไทยสักเท่าไหร่นะครับผมจะดูในโทเค็นที่ดูมีความเสี่ยงสูงนะครับผมเท่านั้นนะ แล้วก็ในโปรเจกต์บางโปรเจกต์อย่าง JFIN อย่างเงี้ยเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่นะครับผมถ้าเขาจะโกงขึ้นมาเนี่ยนะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า ไม่มีที่ยืนในสังคมหรอกเอาจริงนะ แล้วก็โปรเจกต์ครับอย่างเงี้ยโปรเจกต์ครับก็มี SCB นะครับผมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะซึ่งไม่มีทางที่เขาจะโกงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแต่การแบบราคาขึ้นลงมันอยู่ที่มูลค่าตลาดนะต้องเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ เดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับโปรเจกต์ top 10 เหรียญไทยนะครับผมแต่ ปัจจุบันโทเค็นกับ coin ไทยมันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะสำหรับผมมองอย่างนั้นนะอย่าง fan token อย่างเงี้ยตอนนี้ซื้อไม่ได้นะต้อง เล่นกิจกรรมเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีข่าวนะธปท.ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมที่ช่วงเวลานี้มีข่าวคุณท็อปนะครับผม กับจับมือกับเดอะมอลล์นะจับมือกับหลายหลายสถานที่นะครับผมที่จะให้แบบ7เหรียญในตัว กระดาน Bitkub นะครับผมสามารถซื้ออะไรซื้อขายทรัพย์สินได้นะหรือตัว Zipmex นะครับผมที่มีการแบบเริ่มจับมือกันแล้วว่าสามารถซื้ออสังหาได้นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าในสิ่งพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าประเทศเราจะยอมกันง่ายๆนะจ๊ะธปท.ก็มีการออกการแบบพูดคุยกับกลต.แล้วนะครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบมี limit นะในการซื้อนะครับผมเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงสูงนะครับ มันเสี่ยงสูงตรงที่ตลาดผันผวนนะแล้วก็ความเสี่ยงสูงอีกอย่างนึงก็คือ การอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศเรานะครับผมการป้องกันเรื่อง ไวรัสนะครับการป้องกันเรื่องเกี่ยวกับ เทคนิคการป้องกันคอมพิวเตอร์ส่วนตัวส่วนบุคคลของประเทศเราค่อนข้าง มีความรู้น้อยมากนะครับผมสำหรับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวโทษนะ คุณ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมเพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เมืองไทยไม่ได้สอนกันเอาจริงไม่มี ผมกล้าพนันเลยว่าถ้าคนที่เรียนมหาลัยนะครับผมได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันคอมพิวเตอร์จากไวรัสนะ คุณกดหนึ่งครับผมจะได้รู้ว่าคุณได้ความรู้จริงๆจากการเรียนมหาวิทยาลัยนะคือตั้งแต่ประถมจนยันมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีใครบอกคุณหรอกว่าคุณจะป้องกันไวรัสยังไงมีแต่สอนคุณนะให้คุณไปเรียนหนังสือหนักๆทำงานดีๆเพื่อจะได้เงินเยอะๆเอาเงินเยอะๆนั้นไปหาหมอรักษาตัวเองในอนาคตจากการทำงานหนักจนเป็นโรคไตโรคตับโรคสมอง <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผม กดหนึ่งนะกดหนึ่งนะถ้าแบบมีใครนะได้แบบได้ความรู้ด้านเกี่ยวกับการป้องกันระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมจะ บูชาคุณเลยนะครับผมว่าอยากถามว่าเรียนคณะอะไรจบอะไรมานะครับผมเพราะส่วนใหญ่คณะที่จบแล้ว ได้บอกถึงการป้องกันไวรัสเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะออกแนวเป็นคณะคอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะ ส่วนหนึ่งที่ผม อยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าน้องชายผมเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับผม คือผมก็จะพยายามถามเขาตลอดเวลานะแล้วก็บางอย่างที่ผมไม่รู้ผมก็จะถามเขานะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งนะระดับ top นะเว้ยทำเป็นเล่นนะน้องชายผมเนี่ยเก่งชี้หายเลยทำเป็นเล่นไป อันนี้ไม่ได้อวยน้องชายตัวเองนะแต่แบบผม รู้สึกดีจริงๆนะครับผมที่ผมมีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถนะครับผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ย สามารถทำงานในหน้าที่ของผมได้แบบเต็มที่นะครับผมโดยที่แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าต้อง เกรงกลัวอิทธิพลจนเกินไปนะครับผม คือใครมีปัญหาอะไรเนี่ยหรือมีเหรียญอะไรที่เป็นปัญหาในประเทศไทยส่งข้อความมาบอกผมได้ครับผมจะ ลองติดต่อดูนะครับผมแล้วก็ลองพูดคุยกับเขาดูแล้วก็ถ้ามีปัญหาจริงๆเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีหลักฐานแบบชัดเจนจริงๆนะ เราก็จะแบบดำเนินการนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณจะได้เห็นว่า ศรัทธาของกฎหมายเป็นยังไงนะครับผม พูดมายาวเหยียดแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาที่ผมจะพูดเลย อันนี้ผมพูดถึงเหรียญที่ในปีหน้านะแหม ที่ธปท.พูดอะมันก็จริงเพราะว่าในส่วนของการรักษาความปลอดภัยคนไทยมันน้อยจริงอันนี้เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะ สำหรับเหรียญที่จะดูในปี 2022 นะครับผมคุณสามารถดูได้จากตารางนะของ category ของ CoinMarketCap นะครับผม ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะจะได้ง่ายหน่อยสำหรับทุกคนนะครับ ลองเข้าไปดูนะจะมี category ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ นี่อันนี้เลย หน้าต่าง เปื่อยๆอย่างนี้นะ คุณเลือกไปที่ category นะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมเลือกซื้อนะ ว่าผมอยากจะซื้ออะไรแปลกๆประหลาดๆนะครับผมก็จะแบบเอาจัดมาหน่อยสักนิดสักหน่อยนะครับผม แบบเอ้ยเรามาดูหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งวะ ประมาณนั้นนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้นะครับผมว่าจะเลือกซื้ออะไรดีนะในตลาด คือแบบคิดอะไรไม่ออกอ่ะแล้วก็จะไปหาเหรียญกาวอย่างเดียวนะไม่ใช่นะฮะ ต้องฟังหน่อยนะไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมเลือกกองทุนอันนึงมาให้คุณนะครับคืออารามันดานะครับผมของ มิสเตอร์แซมนะครับผมเซอร์แซมนะ จะเรียกว่าไอแซมไม่ใช่อย่างนั้น ติดปากเรียกแบบ ไอ้กันอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมไม่ได้ เป็นคนก้าวร้าวขนาดนั้นต้องขอให้เข้าใจนิดนึงนะ อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราสามารถดูได้นะครับผมในราคานะใน price ไอ้กดผิดอีกแล้ว เลือกกองทุนอารามันดานะครับผมแล้วก็ลองดูใน price ที่เกิดขึ้นนะว่ากองทุนนี้เขาเก็บสะสมอะไรไว้บ้าง อย่างไอ้นี่แฟนตาเซีย บาวไฟแนนลีน่า กอเวอร์แนน อาคาโปลิส ลิเนียแรม ราคาในแนวนี้จะเป็นราคาที่มันต่ำบาทจริงๆนะครับผมแล้วก็ เขาเก็บมาในระดับราคาแบบเนี่ย market cap volume ที่เขาซื้อ market cap ที่เขาซื้อโดยประมาณนะที่เราเห็นนะ คือ เราจะบอกไม่ได้ว่าโปรเจกต์นั้นเจ๋งหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราต้องเข้ามาดูอีกทีนึงว่าตัว market cap สมมติเนี่ย volume ที่เกิดขึ้น fully market cap แล้วก็ market cap ที่เกิดขึ้น 21 ล้านใช่ไหม แล้วก็ไปเทียบดูว่า เขาเก็บไว้เท่าไหร่ ซึ่งในนี้มันจะไม่มีบอกนะครับให้ชัดเจนนะว่าใน portfolio เขามีเก็บไว้เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างน้อยมันทำให้เรารู้ว่าเขาเก็บอะไรบ้าง ส่วนนี้สำคัญนะครับผมอย่างน้อยที่สุดว่าถ้าแบบ ขออภัยครับ ถ้าเขาเก็บอะไรไว้เนี่ยที่แบบราคาไม่แพงเนี่ยเราก็ลองไปดูไปส่องๆดูว่าเฮ้ยโปรเจกต์นั้นน่าสนใจไหมอย่างเช่นโปรเจกต์เปาไฟแนนซ์นะครับผม เราก็เข้าไปดูคืออย่างน้อยที่สุดอะเราได้รู้นะผมได้บอกขั้นตอนการดูให้ทุกคนแล้วนะครับผมอย่างน้อยสุดคือคุณสามารถดูในพื้นฐานได้ว่าเฮ้ยมีอะไรที่แบบดูหน้าแบบหวาดระแวงไหมมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันน่ากลัวไหมดีกว่าที่แบบว่าจะมารู้ตัวตอนสายนะครับผมมันค่อนข้างแย่นะผมว่า เมื่อเราดูเสร็จนะครับผมเราก็มาดูนะว่าโปรเจกต์นี้ทำอะไรบ้าง เจ้าเปาไฟแนนซ์นั้นมันคือ Delicious Vaping Finance เปา swap เปา mainnet มีฟาร์มได้ด้วยว้าวเจ๋งจังมีแพนด้าอะไรวะ Panda Swap คืออะไรวะ Rhino กับ Bamboo อ่ะเป็น product ของเขาอ่ะ Poly Finance มีแบบ Softness Soft มันคือ traditional finance นั่นเองมันไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ vision ของมันคือเมื่อ finance แบบดั้งการเงินแบบดั้งเดิมมันไม่ดูไม่ค่อยทำงานไม่ค่อย work ทำงานไม่ค่อยดี เราจึงสร้าง community ที่มีความสามารถในการ control ว่ากันไป Invest DeFi Start DeFi bug ถ้ามี bug เกิดขึ้นมาในนี้แจ้งได้ได้เงิน100,000 ว้าว Token Distribution เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนแล้วล่ะ มันควรจะอยู่ในขั้นไตรมาส 4 Full Sync Launch แล้วเหรอ ขอเข้าไปดูใน mainnet หน่อยนะครับ อะไรของคุณครับเนี่ย Unlock Wallet มีโหวตได้ด้วยเว้ย นี่ผมเข้าไปดูเฉยๆนะครับ ผมยังไม่ได้เจาะให้ดูนะ แต่อันนี้ การลงทุนมีความเสี่ยง ตอนนี้ยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับ Two person engineering team engineering team scale higher normal less bug ปัญหาของ ตัวนี้ก็คือ บั๊กแม่งเยอะ เขาก็พูดชัดเจนดีนะ ผมชอบนะเขาก็บอกว่าชัดเจนอะ บั๊กเยอะ มีคนทำงานน้อย เข้าใจหน่อย <laughs> เอาได้อยู่ได้อยู่ สำหรับราคานะครับผมที่เข้าซื้อนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึง ของ year to date ตั้งแต่ตอนเดือน 8 แล้วนะครับ เคยสูงสุดอยู่ที่ 0.002 นะ ราคาอาจจะกลับไปถึงจุดนั้นได้ไหม ไม่รู้ตอบไม่ได้ ต้องรอโปรเจกต์ทั้งหมดออกมานะครับ เป็นโทเค็นระดับที่ 913 นะ ถ้าเก็บไว้ตอนนี้ 500 ก็ราวๆหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน700,000 กว่านะครับผม 700,000 กว่า ขึ้น 1 ดอลได้ไหม ตอบยากอ่ะ เพราะว่าระดับ Finance ของโลกใบนี้มันเยอะมากนะ แต่เมื่อเทียบกับราคาที่เป็น Finance ที่จริงๆนะที่เป็น Finance นะคุณจะเห็นราคาที่แบบว่านะ APY Finance 0.5 Solaris 0.5 เดี๋ยวนะ Alpha Lab Alpha Finance Lab เนี่ยก็ 0.9 เนี่ยคือแต่ละอันเนี่ยมันที่เป็น Finance อ่ะมันพุ่งขึ้นสูงพอสมควรนะครับผมถ้าแบบดูจากตารางนะ โปรเจกต์นี้ดีไหมเดี๋ยวผมขอมาเจาะอีกทีนะนี่ผมเปิดดูให้ดูเฉยๆนะครับผมสำหรับการเลือกนะ ว่าถ้าเราอยากจะเลือก รูปแบบของ อารามันยานะครับผมเราก็สามารถมาดูได้นะในราคาแบบไหนผมบอกไปแล้วนะ คือซื้อตามกองทุนราคาซื้อตามที่เป็นกองทุนราคาสูงอะหรือกองทุนที่มีการแบบ ทำอะไรบางอย่างในงานนะครับก็น่าสนใจไม่น้อยนะ Lena Network ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมอารามันดาถึงเลือกซื้อล่ะ มีคนซื้อน้อยมาก audit ผ่าน SlowMist ไปแล้ว 9,902 คน น้อยจังวะ เขาบอก Good Vision ถ้า Good Vision มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ อะไรสักอย่างคืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เจาะอันนี้ผมไม่ได้เจาะนะผมบอกก่อนผมไม่ได้เจาะผมแค่เข้ามาดูเฉยๆนะสำหรับกองทุนที่ น่าสนใจนะครับคือในกองทุนมันมีตัวที่น่าสนใจแล้วพอราคาถูกเนี่ยเราสามารถซื้อหาได้นะครับโดยที่ความเสี่ยงเราจะลดลงพอสมควรเพราะกองทุนเขาต้องเลือกในสิ่งที่เขาจะลงทุนนะไม่ใช่แบบว่า คือของผมมันต้องในช่องผมจะคัดแล้วคัดอีกนะครับผมแม้จะบางอันก็ดีบ้างมันก็ไม่ดีนะอย่าง Baby Difido ที่ผมเอามานะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลงทุนไป20ดอลนะตอนนี้เหลือ9 เอ้ย9หรือ8วะนั่นแหละลดลงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่านั่นเป็น มันเสียได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไหนขอดูดิมันทำอะไรบ้างวะอะไรคือ Lena Network มันคือ Network Digital Transformation Solution Provider of Modern Technology Platform นี่ใครก็พูดได้วะอ่ะโอเคมันคือเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่สามารถที่จะเชื่อมโยงอะไรมากมายเข้าด้วยกันเยี่ยม ธุรกิจถึงธุรกิจ ความเชื่อใจ Trust Ownership Ownership เป็นใครล่ะ ไอ้เชี่ยโปรเจกต์นี้เจ๋งว่ะ มหิดล University Gate One Thailand เฮ้ย โปรเจกต์นี้เจ๋ง นี่คือโปรเจกต์แห่งอนาคตเหรอ โอ้ Microsoft มหิดล Microsoft Inc. ระดับพวกนี้เป็นระดับที่แบบไม่ธรรมดานะครับ แต่คนทำเป็นอยู่เวียดนาม เหตุใดไม่เข้าใจ แต่ร่วมมือหลายหลายโปรเจกต์อยู่น่าสนใจนะ โปรเจกต์นี้น่าสนใจมากนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปตามราคาหน่อยนะผมว่า มีซื้อ แต่โอ้โห ขายใน อะไรของคุณนี่อ่ะ คุณขายในตลาดที่แบบผมไม่ได้นี่ด้วย Fat BTC ผมไม่ได้อยากเปิดหลายอันนะ ผมกระดานเทรด ผมเปิดหลายอันแล้วผมเว้นหัว ผมเว้นหัวมา กระดานเทรดตัวนี้น่าจะเป็นกระดานเทรดของ จีนเหรอ เวียดนามหรือจีนวะเนี่ย Exchange Fat Con 2014 นานกันนะเนี่ย ผมเดี๋ยวนะขอดูก่อน น่าจะเป็น อ๋อเวียด อ๋อ น่าจะเป็นคนเวียดนามเปิดกระดานเทรดนี้แน่เลย โอ้ถ้าไม่ได้เปิดกระดานอื่นผมไม่ค่อยอยากเข้าซื้อว่ะ เพราะว่าต่อให้แบบคุณ ซื้อในอีเทอร์ได้อะ มันไม่ค่อยตอบสนองต่อความ เป็นจริงในการซื้อ คือสมมติถ้าคุณจะกดซื้อนะใน Ethereum ใช่ป่ะ คุณก็สามารถซื้อได้ คือกด Copy ได้ครับ แล้วก็กด Uniswap ได้ ถ้าสมมุติว่าโปรเจกต์ไหนที่เขาไม่มีขายจริงๆเนี่ย เราก็ลองมาดูได้ว่าเฮ้ยเขาในนี้เขามีไหม เนี่ย อย่างเงี้ยเขามีใน Coin Market Cap ใช่ไหมล่ะ เราก็ลองกดดูว่าเฮ้ยมีอะไรวะซื้อในนี้ได้ไหม เพราะบางทีแบบการซื้อใน ลีน่า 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 ลีน่ากับลีน่าเหมือนกันเป๊ะเลยเว้ย ขอดูหน่อยถ้าซื้อหนึ่ง Ethereum ได้เท่าไหร่ นานจังเลย ไม่ได้ connect wallet ไม่ขึ้นแน่เลยว่าละ ไปละมาปละมาปละ โดยรวมคร่าวๆนะผมมองว่าตัวลีน่านี่น่าสนใจมากพอสมควรเลยตัวนี้ ตัวต่อมาก็ Agropolis นะครับผม Lina Network เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย Lina กับ Lena แล้วก็กบวันเดี๋ยวนะอะไรก่อนมาเมื่อกี้นี้ แฟนตาเซียยังไม่ออกนะครับผมเป็นโปรเจกต์อะไรวะขอดูหน่อย โอ้ โปรเจกต์กีฬา NFT เหรอ ไอ้น่าสนใจว่า น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวขอไปติดตามกันหน่อย น่าจะเป็นโปรเจกต์ Mainnet Beta Fan Card Builder สร้างแบบการ์ดขึ้นมาแน่ๆเลย ไอ้ยามินไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยว่ากันเอาตัวใหม่นะครับผม Conver Finance Convergent Finance เหรอ Democratize Investment by making private market public อันนี้อ่านคร่าวๆนะเพราะว่าผมยังไม่เจาะเข้าไปเดี๋ยวจะเจาะเข้าไปทีละตัวให้นะครับผม Stake ขอดู white paper ของคุณหน่อย ส่วนใหญ่ที่เป็นระนาบราคานี้นะจำเป็นต้องดูแบบ ระยะทางไกลๆนะครับผมแบบระยะใกล้ๆดูไม่ได้ เพราะว่าโปรเจกต์มันไม่ออกมาคุณทำอะไรกับมันไม่ได้หรอกครับ อย่างที่ผมพูดนะว่าโปรเจกต์ไม่ออกมาต่อให้แบบเหรียญดีแค่ไหนนะครับผมหรือว่ามีคนเก็บเยอะแค่ไหนนะ ถ้าโปรเจกต์มันไม่แสดงสปิริตหรือแสดงความสามารถของมันออกมานะครับผมมันก็จะแบบ ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหถ้ามีคนคอมเมนต์ว่า great project ขนาดนี้มันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ รัฐบาล governance ซึ่งเราไม่รู้ว่า governance ในนี้คือ governance token หรือว่า governance DAO ว่ากันไป มีโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์อะไรบ้างเนี่ยConv token Tokenomic อันนี้ดูผ่านๆนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องเนื้อหาตรงส่วนนี้ผมแค่เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้บอกรายละเอียดนะเพราะว่าตัวทุกตัวถ้าผมไม่ได้อ่านรายละเอียดผมจะไม่ค่อยบอกถึงรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นนะครับ นี่เข้ามาดูเฉยๆ Cover Grants ระดับราคาดีมาก น่าสนใจไม่น้อยอีกตัวหนึ่ง แล้วตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ Acropolis Corporate Oscap เยียน อะไรที่แตกต่าง Future in Nasdaq อะไรที่มันขึ้นตรงนี้เนี่ยเราอย่าไปคิดว่ามันจะไม่นี่นะ เราคิดไว้เสมอว่า ถ้ามันยังไม่เสร็จสิ้นดีมันก็จะไม่ รายละเอียดมันก็จะไม่ชัดนะครับ มันคือ DeFi อันนึงงั้นเหรอ พอเราดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเราก็รู้สึกว่า ก็คือ DeFi ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม ไม่ได้ ตัวโปรเจกต์อ๋อเป็น Auto Pilot ด้วยว่ะ อะไร auto นี่ระวังระวังไว้บ้างนะครับผมแบบไม่ใช่แบบจะทุ่มแบบสุดตัวสุดโต่งไปไม่ใช่อย่างนั้นนะอันตรายนะครับผม ตัวโปรเจกต์ของตัวนี้ ขอดูคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยว ไม่มีใครคอมเมนต์เลย holder มีใครบ้าง Binance KuCoin เดี๋ยวนะ เอ้ยแสดงว่าโปรเจกต์นี้ก็ไม่ธรรมดานี่หว่าลง Binance ด้วย เริ่มวันไหนหนอขอดูหน่อย โอ้โห เฮ้ย ไม่กี่วันเองนะ ราคาพอสมควรเลยนะเนี่ย น่าจับตามองตรงนี้น่าจับตามองมากนะครับ เออว่ะน่าจับตามองขายรถเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมน่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวผมขายรถมาเก็บตัวนี้ก่อนนะ ขายสักครึ่งนึงมาเก็บตัวนี้หน่อย แล้วก็อันสุดท้าย ก่อนจะท้ายสุดนะครับ Linea กับ มันเป็นใช่โปรเจกต์เดียวกันป่ะวันนี้ เดี๋ยวนะ งงนิดหน่อย Linea กับ Linea คืออะไรวะตัวเดียวกันเหรอคนละตัว ลีน่า กับ ลิเนีย ไม่น่าใช่ตัวเดียวกันเนาะอันนี้มัน Exchange นี่หว่า น่าจะเป็นทำกระดาน Exchange ขึ้นมา ทำ Swap ขึ้นมา แล้วก็ทำเก็บโอ้โหแม่เจ้า แล้วก็โปรเจกต์สุดท้ายและท้ายสุด สำหรับใครที่สนใจ เข้ามาดูได้นะครับ แลม 0.28 ราคานี้ค่อนข้างแรงนะผมว่าถ้าเก็บแบบแลม DeFi มีอะไรบ้างที่คุณน่าสนใจ เก็บแรมได้ 5% เก็บแรมกับ BUSD ได้ 25% ราคาแรมพอสมควรโอ้แรม สะอาดขาวไม่ชอบอ่ะเอาจริงผมไม่ชอบกระดานสีขาวนะครับมันเป็นความไม่ชอบส่วนตัวขออภัยด้วยนะครับผม มีดาวด้วยเวยฮะ มีบริก มีเด็กด้วย ส่วนใหญ่ผมจะพยายาม บอกถึง อะไรที่ผม มันดูง่ายนะมันไม่อยากจะให้แบบทุกอย่างดูยากไปสำหรับทุกคนนะครับผม อะไรที่ไม่ทราบถามได้นะครับผมแต่ บางอันก็จะดูผ่านๆไว้ก่อนนะเพราะว่า อันนี้เป็นแบบดูผ่านๆอย่างห่วงๆ โอเคครับผมโดยรวมสรุปนะครับผม ถ้า อยากเล่นมาดูตอนสรุปก็ได้นะผมจะได้ ไม่อยากดูคลิปนานๆนะครับหลายๆคนบางคนอาจจะแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างนะคือผมไม่ได้เป็นคนพูดตลอดเวลาใน 20 นาทีนะครับผมแต่ผมพยายามส่องและพยายามดูนะว่าในโปรเจกต์ไหนน่าสนใจบ้างนะ สำหรับปี 22 นะครับผมที่โปรเจกต์น่าสนใจที่เกิดขึ้นนะผมก็ได้โชว์ขึ้นมาให้ดูแล้วนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราไม่ทราบนะครับผมแต่เรารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเงินอยู่ในมือเราในตอนนี้นะถ้าเราประมาทนะครับผมเงินก็จะหมดไปได้นะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่า เมื่อการเดินทางของคุณเริ่มต้นนะครับผม การลงทุนเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าคุณไม่ลงทุนนะ เหมือนที่ผมบอกทุกครั้งนะครับผมก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งในอดีตนะ10 บาท15 บาทนะครับผมปัจจุบันราคา 30 ถึง 60 บาทนะครับผมอนาคตมันอาจจะเป็นแบบ100 200ก็ได้นะถ้าคุณไม่เริ่มลงทุนตอนนี้นะ คุณก็จะไม่รู้อะไรเลยนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือผมอยากให้คุณ play safe ทุกครั้งนะครับผมย้ำเตือนทุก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 ครั้งนะว่าเหรียญไหนไม่รู้เหรียญไหนไม่รู้จักนะครับผมบอกกันก่อนถามกันก่อนได้นะ เพราะผมเชื่อว่านะครับผมไม่มีใครเก่งที่สุดแน่นอนนะครับตัวผมเองมีความผิดพลาดอยู่ก็เคยมีความผิดพลาดให้เห็นเด่นชัดอยู่นะครับผมก็ยังไม่เก่งที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราได้ศึกษาปัญหาด้วยกันเราได้แก้ปัญหาด้วยกันนะครับผมเราถือเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นกันนะครับผม มีปัญหาอะไรส่งข้อความถามผมได้เลยนะครับ เริ่มง่วงเริ่มง่วงมีปัญหาอะไรถามข้อความมาได้เลยนะแล้วอย่างน้อยที่สุดก็คือคุณเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับผมเรามีอะไรช่วยกันเสมอนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมก็ กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมป้อมครับ My Escape